มารอบนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เอ่อ เลือกไม้ฮะ ตอนนี้เรามาช่วยบ้านพฤกษศิลป์เลือกไม้ที่จะส่งประกวด อ่า
เฮ้ยอย่าอย่าคายความลับแต่ก็รู้หมด
เออ แต่ แต่เราจะ จะไม่บอกหมดนะ เขา เราจะให้ดูเป็นบางต้น เท่าแล้วกันว่าแบบ อ่า ต้นที่เรา เราไม่บอกก็คืออุบไว้ก่อน เออ อุบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูที่งานอีกทีนึง แต่ แต่อันนี้เราจะมาบอก เอ่อ ใช้ยังไงดีอะ วิธีดูชี้แนะ ใช้คำว่าชี้แนะแล้วกัน ชี้แนะดูว่าวิธีการเลือกไม้ประกวดมันยังไง แล้วก็มันจะมีจริงๆอ่ะ จะมีไม้ที่ไปเลือกเอาไปประกวดกับไปโชว์นะ ไปช่วยงาน ใช้คำว่าไปช่วยงานแล้วกัน อืม เรามาดูไอ้นี่เนี่ย นี่ดูมิลาบิลิสเนี่ย
เอาไปเหรอจะเอาไป
ดูมิลาบิลิส เออ อันนี้ให้ดู อันนี้มิลาบิลิสนะ เออ ด้วยที่หม้อมันดกอยู่แล้วนะ มิลาบิลิสเนี่ย
ไปเม็ดโคไปจากนี้ไป
อืม นะ หม้อมันดก ถ้า ถ้าอย่างเงี้ย อย่างเมื่อกี้ มันก็เอาไปยกไปได้ นะ ขี้หมูขี้หมายังยกไปได้ ไปดูแอมนี่ แต่แอมต้องบอกนะทางภาคใต้นี่ถ้าไม่เจ๋งจริงอย่าไปนะ
ใช่ถ้าไม่ถ้าไม่เต็มบิลลิ่งคาราเบลอย่าไปเด็ดขาดผมบอกให้
<laughs> แต่ แต่ถ้าทางทางจันทบุรีอ่ะ ถ้าประดับนี้ยังพอไหว แต่
ใช่ถ้า
แต่ก็ไม่ได้อยู่ดีนะเพราะว่า
พูดง่ายๆถ้าไม่เต็มคมอย่าไป
อ่า อันนี้ให้ดู อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้ ยังเรียกว่าไม่ได้ แต่ถ้าไปโชว์ได้ นี่ ยังน้อยไป อย่างนี้ working am back อ่า อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ไปโชว์ไปอะไรได้ แต่ว่าประกวดไม่ได้ อย่างนี้นะ จะบอกให้นะ อย่างตัวนี้นะ เนี่ยเห็นไหม ใหญ่นะ โอ้โห เบ้งเลย ที่ต้องบอกว่าเบ้งเป็นแอมที่ใหญ่มาก อันนี้ อันนี้ยกไปโชว์
ใช่ใช่นะ
ไม่ ไม่ได้ตั้งใจไปประกวด
ไม่ไม่ตัวนี้
ไอ้ไอ้พวกที่ไม่ได้ตั้งใจไปประกวดเนี่ยแหละ
ผมอาจจะติด
เออ ไอ้พวกที่ไม่ตั้งใจไปประกวดเนี่ยแหละ มักจะได้
อืมไม้เพิ่งเลี้ยงตัวนี้ไม้เมล็ดทั้งนั้นเก็บไว้สองต้น
เออ ไม้เมล็ดด้วย อืม ไง
เสียเปรียบเสียเปรียบไม้เมล็ด
เนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามัน มันผุดมันยังไม่แบบว่า
ยังไม่เต็มคาราเบลแล้ว
ยังไม่เต็ม อืม แต่ว่าอันนี้ อันนี้เขาจะยกไปโชว์ นี่ มัน
พอออกมาใหญ่
มันจะประมาณนี้ ที่ ที่ออกไป มันมีอะไรเยอะนี่
แต่เยอะยาวไปเลยยาวเกิน
ใน ในเยอะมันไม่ไหว มัน มันใหญ่ไป
ยาวทั้งยาวทั้งใหญ่
อ่า เดี๋ยว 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 อย่างนี้ อ่ะ ดูนี่
ครับ
จากเพื่อนหลังบ้านนี่ไว้
ในเยอะ อู้นี่นี่ โอ้โห นี่ไง
มันเพิ่งหายจากโรคด้วยแหละเนี่ย
อืม ใหญ่โดยนิสัยมันเลยนะ ไดเยเลน่าเนี่ย
ใช่ใหญ่
แต่ยกไปไม่ไหวแล้วดู
ไม่ไหวยาวมากพี่
ดูสภาพมัน
มันยาว
มัน มันใหญ่มากเลย
ทั้งใหญ่ทั้งยาวไม่รู้ไปออกไหนตอนไหน
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งอวบทั้งลึก ฮะ เอ้ย ใช่วะ <laughs> ไม่ใช่นะ ไม่ลึกนี่ไม่น่าเกี่ยวนะ <laughs> เนี่ยก็จะประมาณนี้ ถ้า ถ้าเราเลือกไม้นะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เอาให้มันออกหม้อ ล้อมๆกันน่ะ ก็เอาตัวอย่างเนี่ยเนี่ยออกหม้อล้อมๆปุ๊บ แค่นี้ก็ไปได้
ให้บางอาจมาจัดแข่งหม้อข้าวหม้อแกงลิงช่วงนี้
อืม เออ
ผมจะบ้าตายเลย
เออ คือต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงหินของหม้อข้าวหม้อแกงลิงเลยนะเพราะว่าช่วงนี้มันผ่านแบบถ้าหน้าถ้าหน้าถ้าทักภาคใต้นี่เรียกว่าอะไร
ใช่เคย
แล้ง
แรงช่วงนี้เข้าแรงเต็ม
อ่าภาคใต้เรียกแล้ง
หน้าร้อนเต็ม
แล้ง
steam ครับ
ล้างมาแล้งมันก็จะไม่
มาข้าวกินมาข้าวผ่านในไหนคันนั้นลูกกินเรีย
เฮ้ย มาดูอันนี้
ไหนคันนั้น ครับ
อันเนี้ยพอไหวพอไหวใช้คำว่าพอไหวนะ แต่ว่ามันยาวเนอะ
ยาวยาว
ยาวมากมันเป็น นู่นอ่ะอันนี้กี่เมตรวะเนี่ยสามสี่เมตร
นี่ผมตัดทิ้งไปสองสามอันแล้วนะชำขายไปเยอะแล้วเหมือนกันนะนี่
แต่ถ้าถ้าสมมุติว่าตั้งใจประกวดแล้วแบบว่า ไม่เสียดายสมมุตินะก็ต้องตัดตัดตัดได้
ตัดใช่ต้อง
อืมแต่เราจะเอาดอกเนี้ยเขาก็
ผมรอดอก
เราก็คืออ่าโอเคเอาอันอื่นดีกว่า
สาธุขอเราขอยอมชมดอกแอมเขียวสักต้น
ขอชมดอกผมชมดอก
ผมเลี้ยงมาแอมตัวเดียวที่ไม่เคยออกดอกคือแอมเขียว
อ่า เรามาดูโซนอควาใครใครใครดูบ้านพฤกษ์ศิลป์แล้วก็น่าจะรู้แล้วนะตรงนี้เป็นโซนอควา เนี่ยโซนอความันจะ มันจะมีน้ำ น้ำเยอะ
ช่วงนี้ไม่มี
นะไปดูย้อนหลังนะไปดูย้อนหลังบ้านพฤกษ์ศิลป์นะเออ
ช่วงนี้ไม่มีอะไร
ซีซั่นวันเนี่ยเออเพิ่งเพิ่งโพสต์ไปเมื่อเดือนที่แล้วมั้ยแล้วรู้สึกไปโพสต์เดือนที่แล้วเนี่ยมิลาบิลิสเนี่ยได้ แต่ทีนี้พวกที่เขาเทพๆเนี่ยมันจะกอใหญ่เลย อันนี้ถามว่ายกไปช่วยงานได้นะ ถ้าถ้าจะแบบยกยกไปช่วยงานให้แบบว่างานมันมีสีสันหรืออะไรพวกนี้อ่ะอย่างนี้ซาลาดิเดี๋ยวนี้
อืม
อย่างเงี้ยซาลา ซาลาได้ไหมซาลาได้นะนี่ได้อยู่นะ
เอาไปทั้งถาดเลยไหมพี่
แต่เราก็ต้องแต่งแต่งหน่อยนึง นี่คือดงอันดามันนา อ่า ดงอันดามันนา อันดามันนา อันดามันนาถ้าไม่มีใครยกไปเราก็ยกไปโชว์ได้เพราะว่าคนดูงานเนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่า
ได้ได้ผมคิดว่าได้
ไม้ไทยบ้านเรา
อืม
มันมันมีกี่ชนิดอะเนอะ เนี่ย นี่อันดามันนา
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นมันจะมีกอที่ว่าคิดว่าน่าจะ พาเข้าร่วมไว้
อันเนี้ยเผลอๆยกไปโชว์ได้อย่างเงี้ย
อาจจะพาไปครับตัวนี้
อ่าตอนเนี้ยนะเผลอๆไปโชว์ได้ มันเห็นชัด อืม เนี่ยพวกเนี้ยอันดามันนาพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ย ไปโชว์ได้ อ่ะอันนี้ก็ได้ อันนี้ได้อยู่
ไม้เมล็ดตัวเดียวกันกับ
เออ ได้อยู่ อันนี้อันนี้อันนี้ไวกิ้ง ไวกิ้งแอม
ไม่ไม่ใช่ครับตัวนี้
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะคุชชิ่งป่ะ
คุชชิ่งคุชชิ่ง
คุชชิ่งนี่
คุชชิ่งแต่ว่าโคนมันปากมันปากมันหนาผมจะเก็บไว้พัฒนาต่อตัวนี้
อืม
มันตัวเมียด้วย
ไอ้นี่ก็คุชชิ่ง
ใช่คุชชิ่ง
นี่ก็ได้อยู่แต่ว่ามัน prop มันตรงนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวไปดูตัวหน้าถ้าจะ มันมีตัวที่ว่า
ดูตัวหน้ามันบอกให้ดูตัวหน้า
มันมีมันมีตัวที่ว่าแอมสตรีม
มันบอกให้เราดูตัวหน้า เฮ้ยมันไม่รับมุกเลยว่ะ <laughs> อุตส่าห์อุตส่าห์เล่นมุก มันไม่รับมุกเลย อันนี้ขึ้นเต็มแล้วนี่สามเดือน
ใช่ใช่
เริ่มขึ้นกันแล้ว
ตอนพี่มาตอนนั้นยังไม่มีไหมเนี่ย
แล้วยังโกนอยู่เลย
นี่เป็นรูปแบบการทำถาดแบบธรรมชาตินะ
เออ
ต้องใช้เวลาต้องใจเย็นๆตรงเนี้ย
นี่สามเดือนนะเนี่ยต้องบอกว่าสามเดือนตอนนั้นมายังโกนไปดูย้อนหลังนะ ไปดูย้อนหลัง
เริ่มขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นเยอะ
อ่ะไอ้นี่ได้แต่ว่ามันเป็นหม้ออัพ แต่ได้นะ ได้อยู่ไปโชว์ไปอะไรได้เพราะให้เขาเห็นหม้ออัพไอ้มิลานี่ได้
นี่เหรอ
อ่ามิลานี่ได้
นี่เอาไปโชว์ไหม
ได้มิลาเนี่ยไปโชว์ได้
เอาไปโชว์ดีกว่า
อ่า พวกเล็กๆนี่นะโอ้โหนี่มาเล็ดเพาะนี่
ใช่
ไหนมีเหรอ
มี
เอาเขาขยายนี่
เอ้ยนี่มาดูของตรงนี้
เดี๋ยวนะมันมันไม่มีหญ้านั่นจ้ะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
โอเคนะ
ตรงนี้โอเค
เออ
มาดูของ
เขาขยายนี่นะ ว้าวเขาขยายโอ้โหเฮ้ยนี่ได้
ใช่ นี่
ได้เลย
นี่ตัวนี้เอาไปครับ
ตัวนี้ได้เลย
ตัวนี้พี่พี่ต้นทักมาแล้ว ว่า
ตัวนี้ต้องมา
ต้องไปต้องไปเลยตัวนี้
ต้องไปต้องไปแล้วต้องมาบ้านเราด้วย <laughs> นี่ได้
อันนี้ไม้ทำไมเนี่ยเนี่ยเอาตัวนี้ไปอันดาอืม
ไปโชว์ได้ ตัวนี้ไปอันดามันน่านี่ไป
อันดามันน่า
อันนี้ไปประกวดหรือเปล่า
น่าจะตัวเนี้ย
หรืออุบไปก่อน
น่าจะเอาไปแย่ๆหน่อยแล้วก็มิลาดิลิฟเอาตัวนี้ไปครับ
เราเราอุบไปก่อน เราอุบไปก่อน ไปเถอะเถอะเถอะ โอ้โหจะดังดีนี่ นี่ก็ไปได้อยู่แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะไปได้อยู่นี่ก็ไปได้
มิลา ไม้เมล็ด ใหญ่ไม่ทัน
โอ้ เอาเรื่องอยู่นะ
เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ
เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ โอ้โห แดงแป๊ดเลยต้องขุดไปแล้ว
ไม้จากพี่รัฐตอนเอามาหลาย
กลมกลืนไม่เคยเห็นนี่
แต่ว่าผมว่าใบมันไม่ใช่
เฮ้ย โธ่เล่นมุกกันรับหน่อยสิโอ้โธ
ไม่ไม่แต่ โอเค
่
ปากเหลืองอะ
มันไม่ยอมรับมุกเราเลย
มันไม่ยอมรับมุกเราเลย
นะ อันนี้แบบ ปากแบบ ไวกิ้งโอ้โหมันแดงนี่มันแดงนี่นี่นี่
มันไม่เต็มฟอร์มด้วยเลยมันยังไม่สด
อืมแดงแดงแดง มันลงไม่แดง
เนี่ยเอกลักษณ์เด่นที่พี่ผมบอกพี่ถ้าล่องใบแดงเนี่ยสวนมาก
คือถ้าใครไม่พร้อมปีนี้ปีหน้าไปได้ นะปีหน้าไปได้ เอานั้นก็ อันนี้นี่อันนี้พาพลาเอ้ยไม่ใช่พลาพามา <laughs> ดูคร่าวๆเออกาซิลิกนี่ได้อยู่
เล็กไป
ได้อยู่
เล็กไป
โอ้ยแต่อย่าไปเทียบกับด็อกเตอร์สัญญาเขานะด็อกเตอร์สัญญาเขาใหญ่มากเลยอะ
<laughs> ของดรสัญญายก
ของด็อกเตอร์สัญญาใหญ่ใหญ่
ของแกผูกโบเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลยได้ไหม
อันนี้ ให้ไปเลยอันนี้อันนี้อันนี้อ่าอ่าเห็นไหมนะเนี่ย ไปโชว์ได้เอ๊ะ กี่ปีนะบอกหน่อย
เกือบยี่สิบแล้วต้นนี้
ตั้งแต่เริ่มเล่นใหม่ๆเลยนะ
ใช่ครับเนี่ยตัวต้นจุดประกายให้เล่นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ย
เออ อันนี้เราเราให้ดูไปแล้วนะไปดูไปดูใหม่เลยในใครยังไม่ดู ก็ไปดูใครลืมไปแล้วไปดูใหม่
ประกวดหม้อดกได้ไหมเนี่ย
ไม่อยากจะยกไปบอกเลย <laughs> อี พี ของบ้านพฤกษ์ศิลป์นะไปดูใหม่นะอันนี้ อืม นี่เขาจะมีเขามีหลายโซน ถ้าใครดูจะรู้เลยว่าบ้านพฤกษ์ศิลป์มีหลายโซน โอ้ อ่า สวนธรรมรัตน์ก็ต้องระวังไว้นะจ๊ะ
เชดโด
<laughs> เฮ้ยสวนพฤกษ์ศิลป์สวนบ้านพฤกษ์ศิลป์นี่เขาอลังการเหมือนกันนะจ๊ะ อ่าดูไวกิ้งแอมนะ ดูคุชชิ่งวะไวกิ้งแอมนี่
คุเอ่อไวกิ้งแอมแล้วมาเข้าไวกิ้งคุชชิ่งอีกทีหนึ่ง
เออว่าแล้วทรงมันเหมือนไวกิ้งคุชชิ่งนะหม้ออัพเนี่ย
ไวกิ้งคุชชิ่ง
อืม
กิ้งแอมเข้าไวกิ้งคุชชิ่ง
อืม
ชั้นหนึ่งตัวนี้ก็นานแล้วเหมือนกันนะ
เอาเรื่องสองอันนั้นเอาเรื่อง น่าไป เออกาย่า กาย่าจริงๆไปโชว์พอ
อยาก
เพราะว่าของด็อกเตอร์ด็อกเตอร์สัญญาเขาเอาเรื่องอยู่
เทพเลยนะ
อืม
เนี่ยตัวนี้ก็น่าจะเอาไปโชว์เหมือนกัน
เอาไปโชว์ ไอ้พวกโชว์เชื่อเหอะ มันต้องมีได้รางวัล
แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่ง
คอกซีเนียข้างหลังอะ
ฮอกซิเนียมีตัวเทพอยู่ชั้นสอง
มีไม้โบราณนะคอกซีเนีย
ที่อีกอีกอีกแห่งหนึ่งผมบอกให้นี่เด็กๆเลย
อืม คอกซีเนียไม้โบราณอะไรนะ มิลา มิลาแอมลับ
มิลา แอมแล้วสามสี่ตัวเนี่ยปนปนกัน
อืม สามตัวมิลาแอมลับ ถ้าผิดก็ขออภัยนะ แต่น่าจะใช่นะมิลาแอมลับ
เนี่ยคุชชิง ตัวเนี้ยพี่
เอ่อ นี่ อันนี้ อันนี้เดี๋ยวนะ เห็นนั่นเลยนะ เมื่อกี้ไป เมื่อกี้สองตัวใช่ไหม นี่นี่นี่ นี่ก็ไปโชว์ได้อยู่
ครับต้นนี้เดี๋ยวกะว่าจะหาคู่ของสวนพี่ต้นเห็นแกโพสต์อยู่
อืม ไอ้นี่ กิ้งแอมที่ข้างในข้างใน ข้างในโอ้
นี่นี่ดูอันอันนี้แจ่มฟ้า
ข้างในเอาเรื่องนะ
นี่
ไหนไหนไหน
นี่แจ่มฟ้า
เขาบอกนี่แจ่มโอ้โห
นี่ นี่แจ่มฟ้า
อุ้ยแต่อันนั้นใหญ่ อันนั้นใหญ่ อันนั้นใหญ่
ใช่นี่แจ่มแจ่ม
ไปทั้งสองต้นเลย
เฮ้ย
นี่ใหญ่
ใหญ่เหรอ
ใหญ่ข้างในนี่ไงดูสิ
มันไม่ค่อยสมบูรณ์ว่ะตัวนี้
โอ้เขาบอกไม่สมบูรณ์ว่ะ
มันไม่ค่อยสมบูรณ์
เขาบอกไม่สมบูรณ์แล้วบ้านเราจะ เขาเรียกว่าอะไรว่าเราเนี่ย <laughs> อันนี้อันนี้เอาฮุกฮุก เอ็ม ที
ฮุกเอ็มทีตัวนี้
ฮุก เอ็ม ที ฮุกของมาเรียเซนาทอปิคอลจริงๆใหญ่กว่านี้ อันนี้ยังไม่ top form นะ
เนิร์ดนี้ปิดหรือยังนะพี่ตอนนี้
นี่ไม่แน่ใจอ่ะ เห็นแต่เขาว่าปิดแล้วนะ แต่ไม่แน่ใจฮุกทิฟฟิก
เพราะว่าไม่เห็นมีไม้ ฮุกที่ปิดปาก
อ่า
ขี้โลกอะไรเนี้ย
ฮุกทิฟฟิก ฮุก เอ็ม ที รู้มากกว่ากู <laughs> เพราะกูก็เคยมี
ขี้โลก ขี้โลก
<laughs> เออกาซิลิกนี่ดกไหม ถ้าดกไปนะ
ไปมันอย่าพาไปเลยมันเลื้อยไปไกลแล้วเนี่ย
สู้เขาได้นะกาซิลิกเนี้ย
สู้ได้ตัวเนี้ยแต่ว่ามัน
อืม
ไม่ได้แต่งไง
ดอกก็ไม่ออกด้วยใช่ไหม
เป็นเป็นครับเนี่ยเพิ่งผมไม่ได้เขียวไว้
อ๋อดอกออกด้วย โอ้โหขอดูดอกกาซิลิกบุญตาหน่อยว่าเฮ้ยไม่เคยออกดอกเลย
ผมผมไม่ได้เขี่ย
โอ้ยตายหาเล็กขนาดนี้ โอ้ย
ความหายตรงนี้น่าทรมาน
อืม
เนี่ยอีกต้นหนึ่งที่ผมเก็บไว้ที่แอมต้นหนึ่งน่าจะใหญ่เหมือนกัน
แอมไตรนะ
แต่ว่าตัวนี้ยกสูงหน่อยไม่ค่อย
อืม
work
อืม แอมไตร แอมไตร แอมไตร
ชุดเดียวกันกับต้นนั้นแหละ
อืมลาไปโชว์ได้
มันยังเล็กอะพี่
อ๋อเขาเอาใช่ใช่เขายังเล็กอาจจะมีคนใหญ่กว่า
มัน มัน มันเคยใหญ่กว่านี้ไง
ไวกิ้ง
แบบ
อืมนี่ได้อยู่ไวกิ้งไปได้ อันนี้ล่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่อ่ะให้ดู นี่ครับโอ้โห โอ้ยดูกันเลยโอ้โหชิบหายแล้วกลมมากจัดเกิน จัดเกินจัดเกิน
ผม
คมเกินไป เอาไปโชว์ได้อย่างเดียวนะ
ตัวนี้ไม้นี่ไม้ที่จักรเนี่ยคัมโปตัวนี้ได้มาจากที่จักร
อืมคัมโปตราดหรือเปล่าเนี่ยน่าจะคัมโปตราดนะ
ใช่ใช่ ของตราด
อ่าคัมโปตราด นี่อะไรกล่อง
ตัวนี้อันดามาน่า
อ๋ออันดามันน่านี่หว่า ว้าวอันดามันน่า บ้านพฤกษ์ศิลป์เขามีอันดามันน่าเยอะ
ใช่ผมผมพยายามอนุรักษ์ไว้
เพราะมันจะสูญพันธุ์ด้วย
แล้วก็เนี่ยว่าจะเอาคอมแพคตัวนี้ไป
โอ้นี่คอมแพค
คอมแพคตัวนี้เกือบยี่สิบแล้วเหมือนกันนะจ๊ะ
กี่ปีคะ เกือบยี่สิบปี
เกือบยี่สิบนะจ๊ะคอมแพคเนี่ยต้องเข้าใจด้วยนะครับคอมแพคนี่มันค่อนข้างโตช้าแล้วก็
เกือบยี่สิบปี เกือบ คอมแพคทำ contest ไปแล้วย้อนไปดู ทำ contest ไปแล้วคือเวลามันโตเห็นไหมมันจะไม่ฉีกไปกว่านี้แล้วมันจะไม่พัฒนาใบให้ยืดไปกว่านี้
ตัวนี้
ดูแล้วดูเง่าก่อนเอาดูเง่า เดี๋ยวแค่นี้
แล้วที่สำคัญคือออกหม้อด้วยคอมแพคปกติจะไม่ค่อยเห็นหม้อ
อืม หม้อไม่ไม่สมบูรณ์
ใช่แต่ออกมาหม้อไม่สมบูรณ์แต่ตัวนี้เป็นคอมแพคหลุดออกมา
อืม หม้อไม่สมบูรณ์ แล้วเนี่ยมีเง่าด้วยเง่าคือเง่าแข็งแล้วนะเง่าแก่แล้ว
เนี่ยตัวนี้เอาไปโชว์อะไรเนี่ย
ไปโชว์ได้ตัวนี้
เอาไปโชว์ตัวนี้คอมแพคไม่ค่อยจะเห็นใครเล่น
และไอ้นี่ ไอ้นี่ก็ไม่ไหวเลยนะ โหดเกินไปนะ วิ่งมันโหดเกิน นะวิ่งโหดเกิน ดูดิ
แต่ว่ามีปัญหาตัวนี้มันฟอร์มมันแปลกๆ
อืม อันนี้อย่าบอกว่าเป็นวิลาสปอต
ไม้ไม้ ใช่ตัวนี้เป็นไม้
ในตำนาน
ไม้ตำนานที่ว่าน้อยคนจะเลี้ยงแล้วเหลือน้อยมากตัวนี้
สปอตไทย ในตำนาน
เลย
ตัวนี้สงวนเลย
ใช่
ตัวนี้คือเป็นเขตสงวนนะสำหรับกระถางนี้ นะ เอาไปไปไปอย่างรวดเร็วไม่ต้องดูเยอะ
นี่ก็มิลาตัวนี้
มิลาก็ได้มิลาไปได้อยู่
ตัวนี้น่าจะไปโชว์ได้
ใบคานสู้เขาไม่ได้
ไม่แค่ไม่ได้ครับ
ใบคานไม่ได้เลย
ใบคานไม่ได้เด็ดขาด
นี่กิ้งแอมไอ้คุชชิ่งนี่คุชชิ่งตำนาน
พุทธิงตัวนี้ก็สิบกว่าปีเหมือนกันตัวนี้
คุชชิ่งตำนานตัวนี้สู้ได้เพราะของดรต้นเล็กกว่า อันนี้สู้ได้ครับ
เอาไปเหรอพุทธิงเนี้ย
ได้คุชชิ่งนี้ได้ฮะโดกข้างหลังเนี่ยได้
เนี่ยมันมันผมตัดทิ้งตัดทำเยอะด้วยเพราะว่าช่วงที่ผ่านมา
อืม มิลาแอม นะ อะ อ่า บ้านพฤกษ์ศิลป์เหมือนจะได้ต้นไม้ไปละสักสิบกว่าต้น เอาเรื่อง
ช่วยช่วยกันใครมีเวลาก็ยกยกกันไปช่วยช่วยกันจะได้
เอาเรื่องอยู่อันนี้แดดแดดไม่ต้องกลัวไหม้นะช่างหัวมัน
วันที่ไปบวชลูกไงไม่ได้รดน้ำ
อืม อ๋อไม่ได้รดน้ำ
วันเดียว
รู้เรื่องเลย
แล้วเขี่ยเข้าใบคานด้วยนะ
ตรงนี้ต้องบอกว่ามีลมโชยอยู่นะลม ลมมันโชยด้วยแต่เขาวางติดติดกันแล้วมันได้แดดแล้วหล่อน้ำด้วย
ลมลม รักษาความชื้น
เออเพราะงั้นก็ ไม่มีปัญหา รักษาความชื้นไม่มีปัญหา นะ
อันนี้ยกไปเลยก็ได้เนี่ย
เอาเรื่องเอาเรื่อง พวกนี้ก็ได้เนี่ยใหญ่ๆอันดามันน่าเอ้ยถ้ามันล้อมได้ก็ยกไปโชว์ได้นะ ไอ้เมื่อกี้พูดแล้วนี่หว่า อ่ะ เอ้ยแต่กาซิลิกนี่ได้ จริงๆแล้วเนี่ย
มันไม่ยังไม่ดกครับพี่
อุ้ยได้อยู่แต่มันยังไม่ถึงกับดกแบบเท่าเท่าของดรสัญญาเขา
ไม่ดก เพราะจริงๆมันต้องดกกว่านี้ที่เคยเลี้ยงนะมันต้องดกกว่านี้
อืม แต่จริงๆอยากให้ไปเอาไปได้นะตัวนี้เอาเอาไปได้ไอ้ไอ้ตัวนี้มันมันมันไม่ไม่ไม่เยอะเท่าเนี่ยตัวเนี้ย
เข้าไปได้
ตัวนี้มันไม่เยอะเท่าตัวนู้น
ตัวเนี้ยถ้าเกิดเป็นโลสีม่วงแต่พอเป็นอัพสีเขียว
อืมเนี่ยมันยังไม่เยอะ กาไทยกาพัทลุงป่ะ
ใช่ใช่ไหม
อืม
กาพัทลุง
เนี่ยเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แต่ตัวนู้นของอินโดตัวนี้
อืมอ๋อ
อินโดจะเลี้ยวหน่อย
กาอินโด
กาอินโดนี้ได้มาจาก สวน ตะกั่วป่า
โอ้สุมาตา ไวกิ้งสุมาตา
มาตาหน้า
ไวกิ้งสุมาตาน่า อืมใหญ่อยู่เลย ใครอยากดูเต็มมันมันทำไปแล้วเรามาครั้งหนึ่งแล้วนี่มารอบสองเรามาดูการคัดต้นไม้ของสวนของบ้านพฤกษ์ศิลป์นะของสวนบ้านพฤกษ์ศิลป์เราก็มาช่วยเขาคัดดูด้วย เนี่ยเอาคร่าวๆประมาณนี้ เนี่ยแต่ที่อลังการอย่างเงี้ยมีลุ้นเลย บอกเลยนะอลังการอย่างเงี้ยเนี่ยมีลุ้นนะ ดู มีลุ้นเลยนะ เนี่ย ดูสั้นๆแค่นี้แล้วเดี๋ยวไปดูที่งาน แล้วเดี๋ยวไปดูที่งานกันอีกครั้งหนึ่งนี่เรามาเลือกให้ ช่วยช่วยบ้านพฤกษ์ศิลป์เขาเลือกเลือกหน่อย
ยกข้าง
ถ้าเลือกเนี่ย เราก็ไม่ต้องซีเรียสหรอกถ้าเรายกไปโชว์หรืออะไรอ่ะหรือว่าแค่ให้มันล้อมอย่างที่บอก ให้มันล้อมปุ๊บ แค่นั้นพอก็ยกไปได้เหมือนกันไม่ต้องกลัวคือเราไปเอาประสบการณ์ด้วยแล้วเราจะได้เห็นว่า เขาทำยังไงอะไรยังไงนะ แต่อย่าไปใส่แบบว่า กระถางหนึ่งมีสองต้นสามต้นนี้ไม่ได้นะอันนี้ฟาว นั่นที่ทางใต้เขาเคี่ยวหน่อย
เคี่ยวเคี่ยว
เคี่ยวหน่อยแต่นี่เขาเป็นกองไงมันดูรู้กรรมการเขาดูรู้นะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปติดตามใน ในงานประกวดแล้วกันเนอะ อืมสับอันนี้ก็น่าจะได้อะไรพอสมควรเลยนะ แล้วถ้าจะไปดูเต็มนะเขาไม่ได้มีแค่นี้เราเราดูแค่สองสามโซนเองเขามีอีกสองโซนด้วยเขามีห้าโซน
ใช่ อยู่ข้างนอก
โซนออฟฟิศอีกมันมีโซนออฟฟิศกับโซนโซน intermediate
ที่วิลล่าก็มี
เออ
อีก
อ๋ออันนั้นเรายังไม่ได้ไปมันมีเยอะ มันมีบนเขาอีกเขามีเยอะเปะปะไปหมดเลย <laughs> โอเคโอเคงั้นเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะอืม